สวัสดีค่ะ netarsa ออนไลน์ Podcast และคุณกำลังฟัง 7 ข้อดีเมื่อ Work from Home วันนี้อยู่กับบุ๋มบิ๋มเน็ตอาสานะคะ หลายๆกิจการก็เริ่มปลดล็อกดาวน์บ้างแล้วนะคะ บางท่านก็เริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศ แต่ก็ยังมีบางท่านที่ยัง work from home อยู่นะคะ netarsa ออนไลน์ Podcast วันนี้จึงนำ 7 ข้อดีเมื่อ work from home มาให้ได้ฟังกัน มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยนะคะ เมื่อออฟฟิศประกาศให้พนักงาน work from home เท่าที่สังเกตได้ในช่วงแรกเนี่ย ส่วนใหญ่จะชอบมากกว่า เพราะไม่ต้องตื่นเช้าออกจากบ้าน แต่พอนานๆเข้ากลับพบว่าการทำงานที่ออฟฟิศสะดวกสบายกว่ามาก เพราะมีอุปกรณ์ครบ จะติดต่อหรือประสานงานนัดประชุมใครก็ทำได้รวดเร็ว แถมยังมีสังคมได้พบปะพูดคุยเม้าท์มอยกับเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ work from home ก็นับเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 หากมองในแง่ดีก็จะพบว่าการทำงานอยู่ที่บ้านนั้นก็ยังมีข้อดีอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะ 1 เราได้พัฒนาคุณภาพเดิมเพิ่มเติมผลงานใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เพราะว่าการที่ได้ออกจากสภาพแวดล้อมและกรอบเดิมๆ จึงเป็นโอกาสที่ชาวออฟฟิศจะได้พัฒนาคุณภาพของงานและมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากขึ้น 2. ได้ทดลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆทั้งเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัว ทุกวันนี้มีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้สามารถทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ทั้งแอปประชุมออนไลน์ วางแผนงาน รวบรวมข้อมูล วางไอเดีย ส่งเอกสารส่งงาน หรือแม้กระทั่ง screen sharing ก็ทำได้รวดเร็ว ซึ่งปกติแล้วการทำงานในออฟฟิศเราอาจจะไม่ได้ใช้แอปพวกนี้บ่อยนัก ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ หาก work ยังสามารถเอาไปต่อยอดที่ออฟฟิศได้อีกด้วย 3. มีเวลาส่วนตัวเพิ่มเสริมคุณค่าให้ชีวิต แน่นอนว่าการทำงานอยู่ที่บ้านไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้า ทำให้มีเวลาส่วนตัว หรือเวลาให้กับครอบครัวก่อนถึงจะเริ่มทำงาน หลังเลิกงานอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง ไม่ว่าจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี อ่านหนังสือพัฒนาศักยภาพตัวเอง นั่งสมาธิผ่อนคลายจิตใจให้มีสติ ทำความสะอาดหรือจัดระเบียบบ้านให้เข้าที่เข้าทาง คนมีครอบครัวแล้วก็มีเวลาทำกับข้าวอยู่กับลูก ได้ทานอาหารคุณภาพที่ดีมีประโยชน์ สอนการบ้านลูกหรือดูแลพ่อแม่วัยชราให้มีความสุข 4. ใช้ชีวิต slow life ลดความตึงเครียดทั้งร่างกายและจิตใจ คนทำงานออฟฟิศในเมืองกรุงนอกจากจะทำงานอย่างหนักหน่วงกันแล้ว ในแต่ละวันจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ตื่นออกจากบ้านแต่เช้าเพราะกลัวรถติดไปทำงานไม่ทัน กว่าจะกลับบ้านก็ทุ่มสองทุ่ม แถมส่วนใหญ่ไม่ได้กินข้าวเช้าที่บ้านเพราะไม่มีเวลาเตรียม ต้องฝากท้องเอาไว้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือแผงลอยริมทาง การได้ work from home จึงเป็นการรีเซ็ตวงจรชีวิตของคนออฟฟิศกันใหม่ ไม่ต้องเร่งรีบได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ช่วยฟื้นฟูสุขภาพให้กลับคืนมามีวิถีชีวิตแบบ slow life 5. เติมความรักความผูกพันในครอบครัว ปกติคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว มักมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ทั้งดูแลลูก คู่สมรส พ่อแม่สูงวัย ส่วนใหญ่จะได้เจอหน้าค่าตากันก็เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้น บางคนอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยด้วยซ้ำไป เพราะต้องออกจากบ้านแต่เช้า กลับมาลูกหรือพ่อแม่ก็นอนหลับแล้ว การ work from home ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้กระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว มีเวลาได้ดูแลซึ่งกันและกัน ทำกับข้าวให้กัน แถมยังได้ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบระหว่างวัน ถือเป็นการเติมความรักความผูกพันของทุกคนในครอบครัว 6. ป้องกันโควิด-19 และหลีกเลี่ยง PM 2.5 ช่วงนี้ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องพกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือเสมอ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 และ PM 2.5 การ Work from Home เป็นโอกาสที่ดีในการป้องกันตัวเองและลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 แถมยังได้ช่วยลดมลภาวะและไม่ต้องเจอฝุ่น PM 2.5 อีกด้วย 7. ประหยัดรายจ่าย เวลาออกจากบ้านเรามักจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นเสมอ ทั้งค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม ค่าขนมขบเคี้ยว ยิ่งสาวๆด้วยแล้วยังต้องมีค่าช็อปของใช้ส่วนตัวเพิ่มอีก นับดูแล้วการเกิดค่าใช้จ่ายต่อวัน 300-1,000 บาทเลยทีเดียว การทำงานอยู่ที่บ้านเลยได้ลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไปในตัว นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เก็บออมเงินในส่วนนี้ได้เป็นหลักพันหลักหมื่นเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าการทำงานอยู่ที่บ้านหรือการ work from home ก็มีข้อดีมากมายในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้ แต่ต้องไม่ลืมว่า work from home ไม่ใช่การพักผ่อน ดังนั้นจะต้องมีการจัดระเบียบวินัยในการทำงาน มีความรับผิดชอบตั้งแต่เวลาทำงาน การผลิตผลงาน รวมไปถึงการรายงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน ให้กับผู้บังคับบัญชาการได้ทราบเป็นระยะระยะ ก็จะทำให้การ work from home นั้นประสบความสำเร็จทั้งในแง่ผลสัมฤทธิ์ของงาน และสามารถอยู่รอดปลอดภัยวิกฤตโควิด-19 ในครั้งนี้ได้ netarsa ออนไลน์ Podcast ในครั้งหน้าจะหยิบยกเรื่องอะไรมาพูดนั้น ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บุ๋มเบ๋มเน็ตอาสาลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ